บูชาผู้เจ้าอย่างสูงสุดนี่ทำยังไงใช่ไหมผู้เจ้าจัดไว้แล้วตอนก่อนผู้เจ้าปณินิพานเนี่ยพวกเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็เคารพสักการะบูชาผู้เจ้าด้วยการโปรยดอกไม้ทิพย์มาจากสูงสวรรค์บรรเลงเพลงทิพย์ผู้เจ้าบอกอานนท์นี่ยังไม่ใช่การบูชาเคารพบูชาสักการะบูชาตถาคตนะ แต่ผู้ใดเนี่ยปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมในคําสอนของพระตถาคตเนี่ยชื่อว่าเป็นการเคารพนับถือบูชาตถาคตอย่างสูงสุดนะดังนั้นก็คือประพฤติปฏิบัติตามคําสอนที่ผู้เจ้าบัญญัติผู้เจ้าตรัสกับพระนนว่าอานอน์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเราเนี่ยมีพระาศาสดาล่วงลับไปแล้วาศาสดาของพวกเราไม่มีบอกอ,อนอน์เธออย่าคิดอย่างนั้น ทาก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยเหล่านั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปห่งเรานั่นน่ะตัวทาวินัยนี่แหละศาสดาแทนพวกเราสิ่งนี้สอนเราได้และถ้าเราปฏิบัติตามชื่อว่าเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาสูงสุด